ผู้สูงอายุที่มีอายุครบ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยที่มีความประสงค์จะรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะต้องลงทะเบียนหรือไม่ นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับคุณผู้ชมกระทรวงมหาดไทยเขาได้ออกหลักเกณฑ์ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่ง มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะครับคุณผู้ชม ซึ่งในระเบียบฉบับนี้เนี่ยเขากำหนดเอาไว้อย่างไรนะครับกรณีที่ผู้สูงอายุมีความประสงค์จะรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ในระเบียบฉบับเดิมเนี่ยเขายกเลิกไปแล้วนะครับก็คือระเบียบปีห้าสองแก้ไขเพิ่มเติมจนถึงฉบับที่สี่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยเขายกเลิกไปแล้วนะครับ ซึ่งพูดถึงฉบับเดิมก่อนนะครับฉบับเดิมนั้นกำหนดว่าผู้สูงอายุที่ประสงค์จะรับเงินเบี้ยยังชีพเนี่ยท่านจะต้องไปลงทะเบียนณ ภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้านที่ท่านท่านมีชื่ออยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลหรือกรุงเทพมหานครก็ตามนะครับท่านจะต้องไปลงทะเบียนนะครับทีนี้ถามว่าระเบียบใหม่ต้องลงทะเบียนหรือไม่ ระเบียบใหม่กำหนดเอาไว้อย่างนี้นะครับว่าในขั้นตอนที่เจ็ดเนี่ยบุคคลใดที่มีอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์นะครับ อายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ให้ท่านยืนยันสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุโดยไม่ต้องลงทะเบียน นะครับเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องลงทะเบียนเพียงแต่ท่านไปยืนยันเพื่อรับสิทธิ์ในการรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเท่านั้นนะครับ และก็ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย เป็นผู้อำนวยความสะดวกด้วยโดยการที่ท้องถิ่นก็จะ รวบรวมข้อมูลและก็แจ้งไปยังผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์นะครับ ทีนี้หากผู้สูงอายุเองเนี่ยมีความประสงค์ที่จะรับเงิน ก็มา ยืนยันรับสิทธิ์นะครับซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในที่นี้นะครับก็คือ ถ้าท่านมีชื่อตามทะเบียนบ้านนะครับอยู่ใน พื้นที่ของอบต.หรือเทศบาลหรือเมืองพัทยาเนี่ยท่านก็ไปยืนยันสิทธิ์ที่อบต.ที่เทศบาลหรือเมืองพัทยาตามที่ท่านอยู่ตามทะเบียนบ้านได้เลยนะครับซึ่ง ในการไปยืนยันสิทธิ์นั้นนะครับเขาก็จะให้แนบเอกสารหลักฐานข้อมูลเพื่อยืนยันสิทธิ์ของตนเองนะครับไปยืนยันสิทธิ์แล้วก็แนบเอกสารหลักฐานนะครับซึ่ง ก็จะมีแบบยืนยันสิทธิ์การขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาก็จะมีการจัดเตรียมแบบตรงนี้เอาไว้ให้กับท่านผู้สูงอายุด้วยนะครับซึ่งหลักเกณฑ์นี้เพิ่งประกาศออกมานะครับแล้วก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ สิบสอง สิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็คงอาจจะต้องรอ ซักซ้อมแนวทางปฏิบัติหรือว่า แบบในการยืนยันสิทธิ์ที่เขาจะกำหนดออกมาว่าเป็นลักษณะอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในการยืนยันสิทธิ์เนี่ย ในการรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านไม่ต้องลงทะเบียนแล้วนะครับเพียงแต่ไปยืนยันสิทธิ์ณอบต.เทศบาลหรือเมืองพัทยา ที่เรามีชื่ออยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับทีนี้ถ้าเราต้องการจะรับ เป็นเงินสดก็ได้นะครับหรือรับโดยให้เขาโอนเข้า สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารก็ได้นะครับโดยถ้าต้องการจะโอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารเนี่ยก็ ให้ท่านแนบสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารไปด้วยนะครับสำหรับกรณีที่เราประสงค์จะขอรับเงินผ่านบัญชีธนาคารนะครับเพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์ใหม่นั้นท่านไม่ต้องลงทะเบียนแล้วนะครับเพียงแต่ไปยืนยันสิทธิ์ตามที่เขากำหนดตามที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดเท่านั้นเองนะครับ